ป๋ายะจัดให้ขวัญใจคนจนกระบะผ่อน 4,000 ตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องครับ สวัสดีครับป๋ายะ บ้านท่าครับพี่น้องครับมื้อนี้จัดเอาใจพี่น้อง FC กระบะขวัญใจคนจนกับคันนี้เลยนาวาร่า นิสสันนาวาร่านะครับผมปี 2013 นะรถสภาพ1ในล้านนะครับไม่มีคันไหนเทียบกับคันนี้ได้ป๋ายะเว้าได้เลยเต็มเต็มปากนะครับสภาพน้องๆป้ายแดงรถตั้งแต่ปี 2013 ปีนี้ปี 2025 เลขไมล์ 60,000 โล วิ่งปีละ 5,000 โลเท่านั้นนะครับผมมาเบิงรถนี่เนื้อตัวหอมมากดูดิ หัวน็อต ดูฝาโปร่งเลยน็อตไม่ขยับสตาร์ทจึ้งเดียวติดนี่สตาร์ทอยู่นะแบตเตอรี่มี2ก้อนเพราะว่ามันมีเครื่องเสียง ดูดิ รถเดิมรถสวยเลยหัวน็อตเดิมหมดนะครับหน้าหล่อๆปี 2013 สีนี่ไม่มีที่ตินะครับสีไม่มีที่ติมีริ้วรอยไก่เขี่ยเล็กน้อยน้อยมากนะครับผมมาพร้อมกับแม็ก PE 37หยอดแดงแม็กใหม่ยางใหม่ พี่น้องครับ พลาดคันนี้ไปพี่น้องเตรียมเสียใจได้เลยนะครับพี่น้องเตรียมเสียใจได้เลยค่างวด 4,000 บาทตลอดสัญญาพี่น้องเบิ้ง หัวน็อตเดิมหมดจ้ะ ภายในงามๆหัวเกียร์ซิ่งแต่ว่าเครื่องเดิมใส่ในเดิมเห็นแล้วนะเครื่องเดิมใส่ในเดิมพี่น้องสังเกตนี่ ผ่าหลังคาครับเบิ้งความเก่าของผ่าหลังคาโอ้โหยังหุ้มอยู่อ่ะแล้วเบาะไม่มีช้ำเบาะไม่มีล้มไม้ 60,000 โลป๊าดมาหอมละมุนเนี่ย ความช้ำของรถไม่มี สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับพี่น้องสภาพน้องๆป้ายแดงเอิ้นว่ารถป้ายแดงยังได้เลยคันนี้ไม่แค่ 60,000 โลนะครับพี่น้องจ๋ากระบะไลเนอร์ไม่มีริ้วไม่มีรอยบอกเลยว่าเจ้าของบ่เคยบรรทุกของด้วยซ้ำนะครับเงาวิบตาแตกเลย มีคำลบป้าย โอ้โห สรรพคุณคันนี้บรรยาย4วันยังไม่จบนะครับป๋ายะขัดมาให้รถคันนี้เป็นรถบ้านเจ้าของป้ายแดงมือเดียวเอามาเทิร์นรถคันใหม่ไปนะครับเห็นบ่ไม่ 60,000 โลเท่านั้น บ่ตัวบ่ต้มบ่ดอกจริงใจนะครับผมนี่เครื่องเสียง เดี๋ยวเปิดแป๊บเดียวนะเพราะว่ามันมีคนแอบเปิดเพลงไว้เดี๋ยวลิขสิทธิ์เข้า นี่ พอนะครับผมพอ <laughs> นะโอ้โห บอกเลยโคตรสวยโคตรสดโคตรสุด ฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนผ่อน 4,000 ส่งถึงหน้าบ้าน ป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ป๋ายะจัดให้ กดไลค์กดแชร์ไปพี่น้องจ๋าแก้ว